สวัสดีจ้า มาเด้อ เดี๋ยวขอเบิ่งเวลาก่อน คลิป เอา มีอัน FC มาถามข่อยว่า เพิ่นเห็นข่อยสนิทกับปู่เนาะ เพิ่นเลยถามว่า โจทย์เพิ่นก็คือ มื้อเพิ่นสิบินมื้อแลงนี่ เพิ่นจะไปประเทศผู้บ่าวเพิ่น บัดนี้เพิ่นจะเป็นครั้งแรกที่ว่าที่ไปเจอครอบครัว เพราะว่าแฟนเพิ่นน่ะอยู่นำกันกับพ่อกับแม่ คือของข่อยนี่ คือของสามีข่อยอยู่กับปู่กับย่า เพิ่นเลยถามวิธีว่ามัดใจน่ะ ปู่กับย่า คือเพิ่นเห็นในคลิปข่อยนะว่าข่อยสนิทกับปู่กับย่า เพิ่นสิเป็นหมู่ข่อยในแอปสีฟ้านำ เห็นข่อยถ่ายกล้องนำก้นปู่เว้ากันกับปู่ ทั้งๆที่เว้าบ่เข้าใจ เป็นหยังคือสนิทกันคือนี่กันแท้ เพิ่นเลยถามวิธีข่อยล่ะว่าเฮ็ดจั่งใด ข่อยก็จะมาบอกวิธีว่าของข่อยเนาะ คือครั้งแรกอะ ข่อยพ้อปู่กับย่าน่ะ ปู่กับย่า ปีแรกอะ ปู่อะบ่ ย่าข่อยเป็นอัลไซเมอร์ คือย่าข่อยนี่ตัดออกเลย เพราะเพิ่นเป็นอัลไซเมอร์ เพิ่นบ่รู้เรื่อง ปู่ข่อยเนี่ย เพิ่นจะ ทุกอย่างเพิ่นจะวางให้ลูกเพิ่นกรอบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ บ้านสามีข่อย เวลากินอาหารตอนเช้านี่ เพิ่นจะบ่ฟิก แต่ว่าให้ลงมาอย่าเกิน 8 โมงครึ่ง เพราะว่ามันจะมีพยาบาลมาอาบน้ำให้ย่า เพราะฉะนั้นข่อยก็ต้องลงมาก่อน ลงมาก่อน มาเฮ็ดนี่เรียบร้อย ข่อยที่อยู่หั่น หน้าที่ข่อยคือข่อยตื่นมา อันนี้ละวิธีซื้อใจข่อย ข่อยไปมื้อแรก ข่อยบ่เฮ็ดหยัง เพราะว่าปู่ข่อยก็บอกว่าให้เขาตามสบาย เพราะว่าเขาเมื่อย เพราะว่าข่อยนั่งเครื่องนี่จากขอนแก่นไปกรุงเทพฯ จากกรุงเทพฯไปดูไบ จากดูไบไปบรัสเซลส์ ถามว่าคือบ่บินตรง เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาการบินไทยเขายกเลิก บ่มีบินตรงจ้า มีแต่ผู้เจ้าสิซื้อตั๋วไปเปลี่ยนไส แล้วข่อยน่ะไปลงดูไบ ดูไบไปบรัสเซลส์ เพราะว่าบ้านข่อยที่อยู่อาซาน่ะ มันจะใกล้กับบรัสเซลส์ มันจะห่างกัน 15 กิโล เห็นบ่บางคนที่เขาว่าไปนั่งเมืองนี่ไปลงเยอรมัน ลงฮอลแลนด์ ซึ่งของข่อยน่ะ บ้านที่ข่อยอยู่อะ มันบ่ได้อยู่ใกล้โซนเยอรมัน โซนฮอลแลนด์จ้ะ โซนฝรั่งเศส หาหมู่เจ้าเข้าใจตามนี้เด้อ เพราะว่าบางคนว่าคือบ่ไปลงเยอรมัน ก็บ้านข่อยน่ะมันใกล้กับบรัสเซลส์ 15 กิโล ไปลงดูไบมันก็สะดวกจ้ะ ผัวข่อยก็ไปจอดรถไว้สนามบิน พอลงเครื่องแล้วก็ย่างไปเอารถที่ฝากก็ขับไปกลับบ้านได้นะ เอานี่เด้อ บัดทีนี้ มื้อแรกเพิ่นให้ข่อยเบิ่งเลย ข่อยก็สังเกต ข่อยตื่นเช้ามาข่อยเบิ่งเลยว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เรื่องงานบ้านข่อยบ่ได้เฮ็ดเด้ เพราะว่าบ้านสามีข่อยเพิ่นจ้างคนมาทำความสะอาด แต่ว่าล้างถ้วยล้างจานคือเฮาล้างปกติเด้ที่เฮากิน บริษัทเขาจะมาทำ เขามาทำความสะอาด บางทีก็จะเป็นวันจันทร์ บางทีก็จะจันทร์พฤหัสจั่งซี้ เพิ่นจะเข้ามาทำความสะอาดแหม นั่นล่ะ บัดนี้ มื้อแรกข้อยก็สังเกตเบิ่งว่า ย่าข้อยเนี่ยเพิ่นจะนอนข้างล่างเด้ เพราะว่าย่าข้อยอะ เพิ่นบ่สบาย เพิ่นป่วยแหม เพิ่นบ่สามารถ บ้านสามีข้อยมีสองชั้น ย่าข้อยลาวสิย่างขึ้นบันไดบ่ได้แหม เพิ่นก็เลยไปซื้อเตียง ข้อยก็บ่รู้ว่าซื้อหรือเป็นสวัสดิการ เออ ซื้อมั้ง เพิ่นสิซื้อเตียงโรงบาลมาแหมจ้า เตียงโรงบาลที่ว่าปรับนอนได้ เพิ่นจะเอาที่หมู่เจ้าเห็นในคลิป ถ้าบางคนจะเห็นในคลิปห้องครัว บางคนได้ถามข่อยว่าอยู่ว่า โต๊ะกินข้าวบ้านผัวข่อยคือบ่หรู มันบ่แม่นโต๊ะกินข้าวของเพิ่น โต๊ะกินข้าวของเพิ่นก็คือเอาขึ้นไปไว้ชั้นบน อันโต๊ะกลมๆที่หมู่เห็น นี่หมู่เห็นข่อยนั่งกินอาหารกินหยังกันก็คือ อยู่ในห้องครัวเพิ่นซื้อมาใหม่ ห้องรับแขกอะ บ้านผัวข่อย ข้างบนน่ะมันจะมีสามห้อง มันจะมีสามห้อง ที่ว่าห้องนอนห้องหยังนี่จ้า มันจะมีห้องทำงานนำ บัดมันก็จะมีห้องใต้หลังคา ห้องนอนสามห้อง แล้วก็จะมีห้องเฮ็ดงานเนาะ บัดนี้ข้างล่างอะ เพิ่นก็เลยเอาโต๊ะกินอาหารเนี่ยขึ้นไป แล้วเพิ่นไปเอาเตียงน้อยอะ เตียงน้อยตั้งแต่สมัยผัวข่อยนอนแต่น้อยมาไว้ข้างล่าง เพราะว่าปู่นอน ปู่จะนอนอยู่กับย่า ย่านี่เพิ่นก็ไปซื้อเตียงโรงบาลมา แล้วย่าก็นอนเตียงโรงบาล เพราะว่าเตียงโรงบาลมันปรับได้เนาะ ปรับที่ว่าเอนขึ้นน่ะ คือจั่งเฮาไปเยี่ยมคนป่วยล่ะ ปรับขึ้นปรับลงได้จั่งซี้จ้า นั่นล่ะเป็นเตียงไฟฟ้า หมู่ข่อยก็เลยต้องไปนั่งกินอาหารอยู่ในครัว ปู่ก็ซื้อเป็นโต๊ะกลมมา โต๊ะที่ว่าประกอบอาหารอิหยังนี่ล่ะ เฮ็ดนั่นล่ะ บัดนี้ข่อยก็เบิ่งว่ายามมื้อเช้าอะ เพิ่นจะพับผ้าปูที่นอนเฮ็ดเตียงย่า เพิ่นเฮ็ดจั่งใด เตียงปู่น่ะเฮ็ดจั่งใด ข่อยก็จำเลย ข่อยก็ไปเฮ็ด ยามมื้อเช้าเนี่ยคือข่อยตื่นลงมา ข่อยก็สิมาเก็บเตียงปู่ย่า เอาคลุมไว้คือโรงแรมนี่แหม เฮ็ดจั่งซั้น ตอนแรกยามมื้อเช้าสิเปิดไว้ก่อน เปิดไว้ให้อากาศมันระบาย ยามตอนบ่ายมาข่อยก็สิคลุมที่ผ้าเป็นลูกไม้ที่ย่าเฮ็ด แล้วก็ตอนแลงก็สิมาเฮ็ด เอาดึงผ้าห่มลงมา เพื่อให้ปู่เข้าไปสอดโตนอนได้ ย่าสอดโตนอนได้ เอาพับมาเคิ่งแหม พับเป็นสามเหลี่ยมออกมา ข่อยก็สิเรียนรู้ แล้วก็ว่าหมอนปู่ย่าจั่งซี้ <coughs> มื้อใดมีแดด ข่อยก็สิเอาไปตีไปตากแดด สะบัดถอดปลอกออกไปเฮ็ด ซึ่งเพิ่นบ่ได้สอนข่อย ข่อยจะเฮ็ดเอง เพราะว่าข่อยอยากให้เพิ่นฮัก แล้วปู่ข่อยเพิ่นมีที่มีทางนะ เพิ่นมีสวนแม่นบ่ ยามปู่ไปเฮ็ดหยังซี้ อยู่เมืองนอก คือจั่งหมู่เจ้าเห็นแดดจั่งซี้ แต่ว่าอุณหภูมิมันน่ะ มันบ่ได้ร้อน มันอยู่ 90 11 12 20 แล้วมันเป็นอากาศแบบชื้นนะ ยุโรปมันสิเป็นอากาศชื้น ข่อยก็สิไปเฮ็ดซอยปู่ ทั้งๆที่เพิ่นบ่ให้ข่อยเฮ็ด แต่ข่อยก็สิไปเฮ็ด ยามปู่ข่อยปอกมันฝรั่งเพื่อสิเฮ็ด ข่อยก็สิว่าไปหัดเฮ็ดกับปู่ ตอนแรกเพิ่นบ่ให้เฮ็ด แต่ว่าข่อยก็ดื้อก็ไปนั่ง ไปถ่ายคลิปเนี่ย ไปขอเฮ็ด เพิ่นก็ให้เฮ็ด ยามมื้อแลง ข่อยเป็นคนที่ว่าเอาใจคนเป็น ข่อยก็ไปนั่งบีบ ข่อยฮู้ว่าปู่ข่อยฮักย่าข่อยหลาย ข่อยก็ไปนั่งนวด นวดขาให้ย่า ไปนวดไปหยัง สิไปหอมย่า ไปจุ๊บย่า ปู่ข่อยเพิ่นก็เลยมักแล้วข่อยเฮ็ดซุมื้อข่อยบ่ได้แสดงเฮ็ด acting เฮ็ดหยังเสียแต่ว่าข่อยไปเฮ็ดคือข่อยก็ว่าข่อยยามข่อยนวดเพิ่นข่อยก็เหลียวเบิ่งปู่เบิ่งย่าข่อยก็ว่าโอ้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ตัว เป็นพ่อแม่ของผัวข่อยเลี้ยงผัวข่อยมาดีจนมาได้มาเป็นผัวข่อยเท่าซุมื้อนี้จังซี่นะข่อยก็อยากตอบบุญแทนคุณเพิ่นข่อยก็ไปนวดไปเฮ็ดนำเพิ่น ยามปู่ข่อยเฮ็ดอีหยังเสียโดยที่เพิ่นบ่ต้องร้องขอข่อยก็เฮ็ดที่จริงอ่ะปู่ข่อยน่ะให้ข่อยเอิ้นเพิ่นว่า เอิ้นชื่อเด้แต่ข่อยน่ะขอปู่ว่า ข่อยอยากเอิ้นเพิ่นว่าป๊าป๊าหม่าม้าเอิ้นคือผัวข่อยเอิ้นได้บ่ เพิ่นก็โอเคแหม เพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดล่ะเฮ็ดพฤติกรรมที่ว่าเฮาแสดงออกกับพี่สาวแฟนจังซี่ข่อยก็ให้ความเคารพยามเพิ่นเฮ็ดหยังยามเพิ่นมาบ้านพ่อบ้านแม่นบ่เพิ่นเฮ็ดหยังข่อยก็สิซอยเพิ่นเฮ็ดนำเพิ่นจังซี่แหม เฮาแสดงออกแบบว่า เฮาจริงใจแหมเฮาบ่ได้เสแสร้งมันจะออกมาจากสีหน้าเราโชคดีที่ว่าข่อยเป็นคนตลกยามข่อยเฮ็ดหยังนี่ยามเพิ่นจ่มให้ข่อยข่อยก็บ่เคยหน้าบูดเด้แล้วข่อยก็ฟังบ่รู้เรื่องนำแรกๆข่อยก็ยิ้มข่อยก็หัวจนปู่ข่อยแบบ ผัวข่อยสอนปู่ข่อยว่าแอติงตองแล้วปู่ก็ถามว่าติงตองคือหยังผัวข่อยก็แปลให้ฟังนั่นแหละ ข่อยก็เฮ็ดจังซี่มาแบบซื่อใจปู่ใจย่าแหมเพิ่นก็เลยฮักข่อยอันนี้ข่อยก็เลยอยากบอกว่า เฮามีอิหยังเล็กๆน้อยๆเฮาก็ซอยเพิ่นไป